จากผ้าฝ้ายลายขิด ลายตะขอสลับเอื้อ ผืนผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญ ถูกรังสรรค์แต่งเติม เสริมคุณค่า ด้วยสีแห่งพฤกษามหามงคล 9 ชนิด และอีก 1,000 ไม้ แห่งวิถีชีวิตของคนอีสาน ทุ่มเท ต่ำ ทอ ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ จนมาเป็นผ้าฝ้ายลายขิด ลายตะขอสลับเอื้อ 9 มงคล 10 ศรัทธา สุดยอดแห่งผืนผ้ามหามงคลจังหวัดอำนาจเจริญ คูณขนุนนั้นเกื้อกูลให้สุขี
ไปห้องสู่นั่งนอน
สีสุขดีเสริมวิถีให้สุขสม กันเกลาสร้างความสดใสไม่ตรอมตรม
งาเหย้าฮี่คือหางนาค
อีกมะยมปลูกถูกที่มีศรัทธา พยุงไว้ให้มั่นคงดำรงรัก ต้นไม้สักทองเชิดสีสักหนอ ทองหลางสวยรวยเงินทองเกินจะพอ ต้นไม้ยอมีคนยกเยี่ยงราชา
ต้องเงินต้องคำ
9 มงคลปนผสมพรมเส้นได้ เติมลงท้ายหนึ่งศรัทธาพฤกษาแห่งวิถี กล้วยยายย่าป้อนเรามาสืบชีวี ได้สุขสีชื่นสมอารมณ์ปอง รวมพันไม้มงคลจน10 อย่าง ขอเข้ามาตามแนวทางโบราณสอน เจ้ารุกขะองค์เทวะประทานพร เอื้ออาทรเคารพรักปักพงไพร 9 มงคล 10 ศรัทธาผ้าลายขิด ภูษาแห่งชีวิตจากพฤกษา ลายตะขอสลับเอื้อเป็นสีงา ช้างพญาคชสารเจ้าแห่งไพร ชนใดหาผืนผ้านี้ไว้สวมใส่ จากส่งให้รวยเลิศล้ำนำเกียรติศรี เสริมมงคลรวมศรัทธามากบารมี ตราบชีวีมีความสุขทุกคนเอ่ย